อินโดนีเซียสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งในศึกฟุตบอล SEA Games 2025 หลังจากสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้อย่างเป็นทางการ ท่ามกลางความคาดหวังและแรงกดดันจากแฟนบอลทั้งประเทศ เส้นทางของทีมชาติอินโดนีเซียในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้เต็มไปด้วยความท้าทาย การแข่งขันที่เข้มข้นและจังหวะสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของฟุตบอลอินโดนีเซียในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไม่ได้เป็นเพียงแค่ผลการแข่งขัน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น การวางแผนระยะยาวและความสามัคคีของนักเตะสตาฟโค้ชและสมาคมฟุตบอล ตั้งแต่เกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มอินโดนีเซียแสดงให้เห็นถึงความพร้อมทางด้านแท็กติก ความฟิตและสภาพจิตใจนักเตะดาวรุ่งหลายคนก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีม เล่นด้วยความมั่นใจกล้าเล่นกล้าตัดสินใจและไม่เกรงกลัวคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นทีมเต็งหรือทีมที่มีประสบการณ์สูง การต่อบอลที่รวดเร็วเกมเพรสซิ่งที่มีวินัยและการเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกอย่างมีประสิทธิภาพทำให้อินโดนีเซียกลายเป็นหนึ่งในทีมที่น่าจับตามองมากที่สุดของ SEA Games 2025 การแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มเต็มไปด้วยความเข้มข้น ทุกคะแนนมีความหมายและทุกประตูอาจเป็นตัวชี้ชะตาอินโดนีเซียเริ่มต้นด้วยความมั่นใจ เก็บแต้มสำคัญได้ตั้งแต่นัดแรก ส่งผลให้บรรยากาศในทีมเต็มไปด้วยพลังบวก นักเตะเล่นด้วยความเชื่อมั่นในแผนการของโค้ชและเข้าใจบทบาทของตัวเองอย่างชัดเจน เกมรับมีความเหนียวแน่นลดความผิดพลาดส่วนบุคคลขณะที่เกมรุกมีความหลากหลายทั้งการโจมตีจากริมเส้นการสอดขึ้นมาทำประตูของกองกลาง และการจบสกอร์ที่เฉียบคมของกองหน้า หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้อินโดนีเซียผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ คือการบริหารจัดการทีมอย่างชาญฉลาด การหมุนเวียนนักเตะช่วยรักษาความสดลดอาการบาดเจ็บและทำให้ผู้เล่นทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง ทุกคนพร้อมลงสนามและทำหน้าที่อย่างเต็มที่ นอกจากนี้การเตรียมทีมด้านจิตวิทยายังมีบทบาทสำคัญ นักเตะสามารถรับมือกับความกดดันจากเกมใหญ่ เสียงเชียร์และสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้อย่างมีวุฒิภาวะ เมื่อการแข่งขันดำเนินมาถึงช่วงท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม สถานการณ์เริ่มชัดเจนว่าการเข้ารอบรองชนะเลิศต้องอาศัยทั้งผลการแข่งขันของตัวเองและผลของคู่แข่ง อินโดนีเซียยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ แม้จะเจอกับคู่แข่งที่เล่นอย่างรัดกุมและเน้นเกมรับ แต่ทีมยังคงหาจังหวะเข้าทำได้ดี ความอดทนและวินัยในเกมกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ทีมเก็บแต้มตามเป้าหมาย การผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของอินโดนีเซียไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง แต่เป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมการแข่งขัน SEA Games 2025 ที่มีหลายทีมโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศล้วนเป็นทีมที่มีคุณภาพ มีระบบการเล่นที่ชัดเจนและมีนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างในเกมสำคัญได้ การแข่งขันในรอบต่อไปจึงถูกคาดหวังว่าจะเข้มข้น ดุเดือดและเต็มไปด้วยอารมณ์ของฟุตบอลระดับสูง ในฐานะหนึ่งในทีมที่ผ่านเข้ารอบ อินโดนีเซียถูกจับตามองเป็นพิเศษ แฟนบอลคาดหวังว่าทีมจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดี และก้าวไปไกลถึงรอบชิงชนะเลิศการสนับสนุนจากแฟนบอลทั้งในสนามและทางออนไลน์กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญ นักเตะหลายคนออกมาแสดงความขอบคุณต่อกำลังใจที่ได้รับ และยืนยันว่าทีมจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ในทุกนัดที่เหลือ หากมองในเชิงแท็กติกอินโดนีเซียแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการเล่น สามารถปรับแผนตามคู่แข่งได้อย่างเหมาะสม บางเกมเน้นครองบอลและคุมจังหวะ บางเกมเน้นตั้งรับแล้วโต้กลับเร็ว ความสามารถในการอ่านเกมและปรับตัวระหว่างการแข่งขันเป็นจุดเด่นที่ช่วยให้ทีมได้เปรียบในหลายสถานการณ์ นอกจากนี้ความเข้าใจเกมของนักเตะรุ่นใหม่ที่ผ่านการแข่งขันระดับนานาชาติมาก่อน ช่วยยกระดับคุณภาพทีมโดยรวม รอบรองชนะเลิศของ SEA Games 2025 ถือเป็นบททดสอบสำคัญอีกครั้งอินโดนีเซียจะต้องเผชิญกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง มีประสบการณ์และพร้อมสู้เต็มที่ทุกความผิดพลาดอาจนำไปสู่การลดกรอบ ดังนั้นความละเอียดในเกมรับการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายและสภาพจิตใจของนักเตะจะเป็นปัจจัยชี้ขาด โค้ชและสตาฟต้องเตรียมทีมให้พร้อมทั้งด้านร่างกาย แท็กติกและจิตใจ ความสำเร็จของอินโดนีเซียใน SEA Games ครั้งนี้ยังสะท้อนถึงการพัฒนาระบบเยาวชนในประเทศ การลงทุนในอะคาเดมี่การให้โอกาสนักเตะอายุน้อยและการส่งผู้เล่นไปเก็บประสบการณ์ในลีกต่างประเทศ ล้วนส่งผลให้ทีมชาติแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด SEA Games 2025 จึงไม่ใช่แค่เวทีการแข่งขัน แต่เป็นพื้นที่แสดงศักยภาพของฟุตบอลอินโดนีเซียในอนาคต นอกจากอินโดนีเซียแล้วทีมอื่น ๆ ที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็มีเรื่องราวและเส้นทางที่น่าสนใจไม่แพ้กัน แต่ละทีมมีสไตล์การเล่นที่แตกต่าง มีนักเตะเด่นที่พร้อมเปลี่ยนเกมได้ในพริบตา การแข่งขันรอบรองชนะเลิศจึงถูกคาดหวังว่าจะเป็นการดวลแท็กติก ความสามารถเฉพาะตัวและหัวใจนักสู้ของแต่ละชาติ สำหรับอินโดนีเซียเป้าหมายไม่ได้หยุดอยู่แค่การเข้ารอบรองชนะเลิศ ทีมตั้งเป้าที่จะคว้าเหรียญรางวัล และหากเป็นไปได้คือการคว้าเหรียญทอง ความฝันนี้ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม หากทีมยังคงรักษาฟอร์มการเล่นความสามัคคีและความมุ่งมั่นเหมือนที่แสดงให้เห็นในรอบที่ผ่านมา ทุกนัดจากนี้ไปจะเป็นเหมือนนัดชิงชนะเลิศที่ต้องเล่นด้วยสมาธิและหัวใจที่แข็งแกร่ง บรรยากาศของ SEA Games 2025 ยิ่งทวีความคึกคักเมื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ แฟนบอลจากทุกชาติรอคอยชมเกมคุณภาพ การเชียร์อย่างมีสีสัน และโมเมนต์สำคัญที่จะถูกจดจำไปอีกนาน อินโดนีเซียในฐานะหนึ่งในทีมที่ผ่านเข้ารอบ กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเหล่านั้น และไม่ว่าผลการแข่งขันสุดท้ายจะเป็นอย่างไร เส้นทางที่ทีมเดินมาจนถึงจุดนี้ก็ถือเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ การเดินทางของอินโดนีเซียใน SEA Games 2025 ยังไม่สิ้นสุดทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่รอบรองชนะเลิศ ว่าทีมจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคสุดท้ายก่อนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่ ความหวังความฝันและความเชื่อของแฟนบอลถูกส่งต่อไปยังนักเตะทุกคนในสนาม และนี่คือเสน่ห์ของฟุตบอลที่ไม่ได้วัดกันแค่ผลสกอร์แต่รวมถึงหัวใจความพยายามและเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดการแข่งขัน